จดใส่กระเป๋าเงินไว้นะ พระคาถานี้ภาวนาครบสามจบ มีกินมีใช้ไปทั้งชาติ พระคาถานี้คนรวยเขาสวดกัน คนรวยสวดกันเยอะ วันนี้นำเสนอเรื่องความมหัศจรรย์ของคาถาพระปัจเจกโพ และตอบปัญหาธรรมของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ซึ่งหลวงพ่อท่านเมตตากล่าวไว้ว่าจำเอาไว้นะ ถ้าปฏิบัติทุกคนจะไม่จน ฉันอยากให้ทุกคนรวย ขอนอบน้อมก้มกราบระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทานในวันนี้ คาถาพระปัจเจกโพ มีบันทึกไว้ในหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือรู้จักกันในนามหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งท่านได้ตอบปัญหาธรรมเกี่ยวกับอานิสงส์ของคาถาพระปัจเจกโพ โดยคาถาพระปัจเจกโพมีดังนี้ ตั้งนะโมสามจบก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ และว่าตามดังนี้ พุทธะมะอะโอ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานี มามะ พุทธัสสะ สวาโหม บทนี้ใช้สวดภาวนาเวลาตื่นนอน สามจบ หรือเวลาใส่บาตร หนึ่งจบ เวลาบูชาพระกลางคืนก่อนนอนให้ว่าสามจบ หรือห้าจบ หรือเจ็ดจบ หรือเก้าจบก็ได้ นอกจากนั้นก็ควรเจริญสมาธิหรือเวลาค้าขายจะทำให้มีโภคทรัพย์มากมาย เรียกเงิน เรียกทอง โชคลาภ ค้าขาย ร่ำรวย ท่านบอกว่ามีสภาพเป็นเบี้ยต่อไส้ หมายความว่าถ้าจะหมดตัวจริงๆ ก็จะหาได้ทัน อานิสงส์คาถาพระปัจเจกโพ โดยปัจจุบันนี้สถานการณ์ภาวะทางเศรษฐกิจย่ำแย่ตามบริษัทห้างร้านต่างๆ ต่างคนต่างบ่นพึมพำ ชาวบ้านหรือก็หนักใจเมื่อพูดถึงเรื่องจนก็ทำให้นึกถึงคาถาวิระทโย คาถาบทนี้มีความสำคัญมาก พวกเราทุกคนควรจะทำให้ได้เป็นพื้นฐานไว้ก่อน คาถาบทนี้ทำขึ้นน้อยๆ ถ้าเงินมันขาดมือจะชดใช้กันทัน ถ้าหากทำขึ้นเต็มอัตรา เงินจะเหลือใช้ แต่ต้องทำเป็นสมาธินะ การทำเป็นสมาธินี้ไม่ต้องนั่งก็ได้ ถ้าว่างตอนไหนก็นึกว่ามันเรื่อยไป ขายของอยู่ ทำงานอยู่ พอว่างนิดหน่อยก็ว่าไป เดินไปนึกขึ้นได้ก็ว่าไป คาถาวิระทโยนี้ ใครทำเป็นสมาธิได้ก็ทำถึงอุปจารสมาธิ ตอนนี้เงินไม่ขาดตัวแน่ ถ้ามีความจำเป็นมากจริงๆ มักจะหาได้ทัน ถ้าเข้าถึงขั้นปฐมฌาน ตอนนี้ละขังตัว ไม่ใช่พอใช้นะ เหลือใช้เลย แต่ต้องทำได้ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไปนะ คาถาบทนี้คนที่ใช้ได้ผลมาเยอะแล้ว คนที่ใช้ได้ผลคนแรกสุดคือ ในห้างขายยา ตราใบโพธิ์ที่ว่าเป็นคนแรกเพราะอะไร เพราะตอนนั้นหลวงพ่อปานท่านไปเรียนมาจากครูพึ่ง ซึ่งอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มาจากพระธุดงค์องค์หนึ่ง และพระธุดงค์องค์นี้ท่านก็บอกมาว่าเป็นคาถาของพระปัจเจกพุทธเจ้า หลวงพ่อท่านว่าฉันเคยโดนบ่อยๆ ถ้าภาวนาให้จิตเป็นฌานจะมีผลมาก และมีการปฏิบัติเพื่อเจริญอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าห้ามพูดนะ ถ้ารู้ว่าเงินเกิน ถ้าทำแบบนี้ ท่านบอกว่าเงินจะขาดที่นั้นไม่มีเลย แต่ปรากฏว่าเงินมันมีอีก ห้ามนำไปพูดกับคนอื่น เพราะถ้าพูดเงินจะหด ท่านห้ามอวดอันนี้ในห้างประยงเคยไปเล่าให้ฟังเหมือนกัน ท่านทำได้ผลตามนี้และทำได้เป็นคนแรกหลังจากขอเรียนจากหลวงพ่อปาน และต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ของผู้ที่ปฏิบัติตามคำแนะนำของหลวงพ่อที่ได้รับผลในปัจจุบันมีดังนี้ ลูกศิษย์คนหนึ่งถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ ผมก็คิดเรื่องการเรื่องงานเป็นประจำเลยครับ ทีนี้อยากถามว่ากรรมฐานบทไหนที่ทำให้ค้าขายดีครับ หลวงพ่อท่านตอบว่า อ๋อ ค้าขายราคาถูกสิ เขาขายหนึ่งบาท เราขายห้าสิบสตางค์ รับรองพรึบเดียวหมดบทนี้ดีมาก เพราะเมตตาบารมีไงล่ะ ลูกศิษย์พูดว่า โอ้โห ตรงเปรี้ยเลย หลวงพ่อท่านพูดว่า ยังมีอีกนะ ถ้าบทที่สองดีกว่านี้อีก จาคานุสติ คือ แจกดะเลย ลูกศิษย์หัวเราะพูดว่าโอ้บทนี้น่ากลัวจนแย่เลย หลวงพ่อท่านก็เมตตาพูดว่าไอเรื่องค้าขายดีมีคาถาตกอยู่บทหนึ่ง ลูกศิษย์ถามว่าแล้วคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าใช้ได้ไหมครับ หลวงพ่อท่านพูดอธิบายว่าความจริงคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าของเขาดีเขาขายของแล้วก็พรมตั้งแต่ตอนเช้าถ้าตั้งร้านก็พรมหน้าร้านตั้งแต่เช้าตรู่ตอนล้างหน้านั่นแหละทำตอนนั้นถ้าเอาน้ำล้างเสกด้วยคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าเสกแล้วพอล้างหน้าเสร็จก็พรมตอนพรมก็ว่าไปด้วย ลูกศิษย์ถามว่าบางคนก็ว่าคาถามหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมก็จะมีลาภมาก หลวงพ่อท่านจึงเล่าให้ฟังว่ามหาปุญโญเป็นคาถาเสกพระวัดพนัญเชิงเจ้าอาวาสวัดนั้นรูปร่างผอมดำนั่งเสกด้วยคาถานี้สามปีฉะนั้นวัดนี้จึงมีลาภมากแล้วต่อมาถามว่าเสกด้วยคาถาอะไร ท่านก็บอกว่าเสกด้วยคาถามหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม แล้วท่านก็บอกต่อด้วยคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้ามีอยู่รายหนึ่งชื่อนายแจ่มบ้านอยู่อำเภอดำเนินสะดวกแกเป็นคนจนทำสวนอยู่ที่บางช้างปลูกพริกขายเป็นอาชีพเพราะอาศัยความจนของแกจึงได้เป็นหนี้สินเขาอยู่ตั้งสองหมื่นนี่พูดถึงสมัยนั้นนะเดี๋ยวนี้คิดเป็นเงินเท่าไหร่ก็คิดกันดู ตาแจ่มจึงมาขอเรียนคาถาพระปัจเจกโพ เมื่อได้ไปแล้ววันๆไม่ได้ทำอะไรนอกจากท่องแต่คาถาอย่างเดียวนั่งทำอยู่ทั้งวันทั้งคืน ข้างฝ่ายลูกเมียของตาแจ่มก็ดีแสนดีไม่ยอมให้แกทำอะไรเหมือนกันนอกจากท่องคาถาคาถาบทนี้เขาทำแล้วรวยนี่ต้องให้มันรวยให้ได้ลูกเมียแกว่างั้น ตาแจ่มแกคิดจะเอาอย่างนายประยงตั้งตรงจิตนั่นแหละทีนี้พอพริกออกดอกออกผลขึ้นมาจริงๆตาแจ่มก็คิดจะขายพริกละไอ้พริกของคนอื่นนางงามสะพรั่งมีพริกเยอะแยะมองดูหนาทึบไปหมดส่วนพริกของตาแจ่มพิเศษกว่าเขาคือมียอดงุกงุกหงิกหงิกเม็ดก็บางตามองดูโปร่งโปร่งดูท่าทางแล้วเห็นจะขายได้ไม่กี่สตางค์อีตอนเก็บนี่สิคนอื่นเก็บพริกได้กองใหญ่เท่าไหร่ ตาแจ่มก็เก็บได้กองโตเท่านั้น เห็นพริกบางๆ ยอดงุกงิกงุกงิกนั่นแหละ เขาเก็บได้เท่าไหร่ ตาแจ่มก็เก็บได้เท่านั้น มาถึงตอนขาย เจ๊กช่างของคนอื่นได้หนึ่งหาบ พอมาชั่งของตาแจ่มกลับได้สองหาบ ทั้งทั้งที่กองก็โตเท่ากัน เจ๊กหาว่าตาแจ่มโกง คิดว่าเอาทรายใส่เข้าไปในกองพริกเพื่อเป็นการถ่วงน้ำหนักเลยเอะอะโวยวายใหญ่ ปรากฏว่าเม็ดดินเม็ดทรายที่เจ๊กว่านั้นหาไม่ได้เลย หาไม่มีเลย เล่นเอาเจ๊กแปลกใจ แต่ก็ต้องซื้อไปตามนั้น พริกของคนอื่นเขาเก็บกันสองสามครั้งก็หมดแล้ว ครั้งแรกมาก ครั้งที่สองได้มากหน่อย พอครั้งที่สามเก็บได้อีกเพียงเล็กน้อย เป็นอันว่าหมดกัน ต้องถอนต้นพริกทิ้งและปลูกกันใหม่ ส่วนพริกของตาแจ่มไม่เป็นอย่างนั้น ต้องลงมือเก็บกันได้ถึงหกครั้งถึงจะหมด พริกที่ได้แต่ละครั้งก็มีปริมาณเท่าๆกัน ไอ้พริกใบหงุกหงิกหงุกหงิกนั่นแหละ เก็บกันซะหกคราว ผลที่สุดพริกของตาแจ่มก็กลายเป็นของมหัศจรรย์ แถมเจ๊กยังตีราคาให้สูงกว่าพริกของคนอื่นเสียอีก เพราะว่าเมื่อส่งไปแล้วเป็นพริกที่มีค่า ทางนู้นเขาให้ราคาสูง ปีนั้นจึงใช้หนี้สองหมื่นหลุดหมด แถมยังมีเงินเหลือเก็บอีกตั้งสองหมื่นนี่เห็นไหมล่ะ ถ้าหากว่าเราท่านทุกคนได้ภาวนาคาถาบทนี้อยู่เสมอ ท่านอาจจะรวยกว่านายแจ่มก็ได้นะ ต่อมาผู้นำคาถาอนัตตาไปปฏิบัติหลังจากที่หลวงพ่อแนะนำ เขาผู้นั้นได้เข้ามารายงานกับหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับ อนัตตาเจ๋งมากๆ ดีจริงๆ เลยครับ อัศจรรย์มากตอนบ่ายวันนี้ฟลุกมาก ของที่ผมขายฝรั่งคนเดียว หนึ่งพันหกร้อย บาท ไม่เคยมีปรากฏเลยครับ หลวงพ่อถามว่าอาจารย์ทำยังไงล่ะ อาจารย์ใช้แบบไหน จึงมีผลตามลำดับจะได้แจกจ่ายคนอื่นเขาบ้าง อาจารย์ก็ตอบว่าอันดับแรกตักน้ำใส่แก้วและนำไปไหว้หน้าพระพุทธรูปโต๊ะหมู่บูชา แล้วชุมนุมเทวดา ไหว้พระบูชาพระตามหลวงพ่อกล่าวนำ มีมนต์อะไรก็สวดไป ของผมสวดยาวหน่อย เมื่อสวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อาราธนาบารมี พระสัมมาพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย แล้วก็มาหลวงปู่ปาน แล้วก็มาหลวงพ่อ เสร็จแล้วเช้าตื่นมาก็กราบแก้วน้ำห้าครั้ง แล้วก็เอามาที่ห้องน้ำแบ่งครึ่งใส่ขันสำหรับล้างหน้า ก่อนจะแบ่งก็ตั้งจิตให้ดีว่านะโมสามจบ แล้วก็ว่าคาถานี้อีกครั้งหนึ่ง เท่าที่ใช้ก็ใช้คาถามหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม แล้วก็มาว่าคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า นี่แหละ เมื่อว่าเสร็จแล้วก็บอกพูดว่าอนัตตาขายเกลี้ยง อนัตตาขายเกลี้ยง อีกครึ่งหนึ่งเราแบ่งมาแล้วก็ว่าคาถาวิรัตโยไปแล้วก็พรมตู้ต่างๆ แล้วก็ลงท้ายท่องด้วยคำว่าอนัตตาขายเกลี้ยง อนัตตาขายเกลี้ยง อนัตตาขายเกลี้ยง แม้แต่หน้าร้านเราก็พรมออกไปเลย ถ้าใครเดินมาถูกน้ำมนต์ปุ๊บอยู่ไม่ได้ ต้องซื้อ อันนี้ได้ผลดีครับ หลวงพ่อท่านเมตตาพูดว่า อ้าว จำได้ไหมล่ะ อันนี้มีประโยชน์ดีมากนะ ควรจะนำไปใช้ทุกๆคนนะ หลวงพ่อท่านพูดว่า ฉันบอกให้อาจารย์คนนี้เขาไปทำ เมื่อทำแล้วผลมันเกิดขึ้นทุกวัน อาจารย์พูดว่า แล้วถ้าฟุกอะไรเป็นพิเศษละก็ เวลาจุดธูปเทียน หรือพรมน้ำมนต์ มันจะขนลุกซูซา ถ้าสู้มากล่ะ มาแน่ หลวงพ่อท่านบอกว่า อ๋อ กำลังปิติสูง ใช่ เพราะซูซานี่ เจ้าของมาแสดงให้ปรากฏ ถ้านึกถึงท่านจริง ท่านเข้ามาช่วยจริง ก็ถือว่าเป็นอาการของปิติ เมื่อสัมผัสแล้วทางจิตใจก็เกิดปิติความอิ่มใจเกิดขึ้น ขนลุกซูซ่ามาก การแสดงออกตามที่อาจารย์พูดน่าถูก ถ้าหากว่าสัมผัสน้อยก็มีผลน้อยหน่อย แต่ก็ดีกว่าปกติ สัมผัสมากก็มีผลมากหน่อย ปัจจุบันทันด่วน อันนี้ถูกต้อง ถ้าทำถูกทำขึ้น หนักจริงๆนะ ถ้าขายของเป็นน้ำหนัก น้ำหนักจะสูงขึ้น แล้วก็สูง แต่เอาไปขายคนอื่นต่อก็สูง นี่เขาทำมาแล้วนะ คนที่ไซย้อยแกขายข้าวไปซื้อข้าวมาวันนี้ พรุ่งนี้จะเอาไปขึ้นโรงสี แกก็พรมน้ำมนต์ก่อน พอถึงบ้านก็พรมน้ำมนต์หน่อย พอขึ้นถึงโรงสี ก็ปรากฏว่าน้ำหนักสูง ถ้าหากว่าของที่เก็บไว้ในปี๊บ ในถุง ในอะไรก็ตาม จะมีปริมาณสูง เมื่อก่อนหลวงพ่อปานท่านบอกเอาข้าวใส่ยุ้งฉางให้เรียบร้อย ตวงให้ดี แล้วนับให้ดี ทำมาจนกว่าจะถึงฤดูออกมาใช้ มาขายแล้วตวง มันจะมากทุกคราว จำเอาไว้นะ ถ้าปฏิบัติทุกคนจะไม่จน ฉันอยากให้ทุกคนรวย ฉันจะได้รวยด้วย พระแช่งให้ชาวบ้านจนน่ะ ก็ซวย พระก็จะไม่มีกินนะสิ เรื่องดีๆนี้หวังอย่างยิ่งว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอนอบน้อมก้มกราบระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ กราบกราบกราบ สาธุ สาธุ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ